สวัสดีทุกท่านค่ะนะคะ วันนี้ค่ะอยากจะมาแบ่งปันนะคะ ในเรื่องของการปล่อยวาง ถ้าเราฝึกการปล่อยวางให้เป็นค่ะ ชีวิตจะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ คำว่าปล่อยวางในที่นี้หมายถึงอะไร หมายถึงจิต ของเราที่โล่งโปร่งสงบนิ่งค่ะ ไม่มีความคิดนั่นเองนะคะ เป็นสิ่งที่คนสามารถฝึกได้ คำว่าปล่อยวางตัวนี้นะคะ เมื่อเราไม่คิดมันก็คือการปล่อยแล้วนะคะ เอาแบบที่เราทุกคนเข้าใจง่ายและก็ฝึกง่ายเป็นสิ่งที่นะคะมีอยู่โดยธรรมชาติ เราเข้าใจคำว่าปล่อยวาง ซึ่งคำว่าปล่อยวางทุกคนเข้าใจ แต่เรามักจะไม่สามารถทำมันได้เพราะอะไร เพราะความเคยชินในความคิดของเรา เราเคยชินในการปรุงแต่ง เราเคยชินในการเข้าไปคุยกับสิ่งที่เราเห็น และทำไมเราถึงปล่อยวางไม่ได้ แน่นอนค่ะที่เราปล่อยวางไม่ได้ เพราะเราเข้าไปยึดนะคะไปยึดสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั่นเองนะคะ การที่เราเข้าไปยึดมันมาจากอะไรบ้างนะคะ แน่นอนค่ะนะคะ สิ่งแรกเลยการที่เราเข้าไปยึดค่ะ มันก็มาจากสิ่งที่เราค่ะนะคะ ไปหลงอยู่ในสิ่งนั้น นะคะ เรานะคะชอบสิ่งนั้น เรานะคะรักสิ่งนั้น เรานะคะตัวเราเข้าไปเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่าง อะไรที่มีตัวเราเข้าไปเกี่ยวข้องนั่นแหละ เรียกว่าการยึด ตัวเราเข้าไปเกี่ยวข้องทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ และการเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยแหละมันเกิดการยึด และการยึดค่ะ มันเกี่ยวข้องกับความคิดของเราที่เข้าไปปรุงแต่ง รวมเรียกว่าสิ่งที่เราเข้าไปหลงเข้าไปยึด นะคะ ล้วนแล้วเกี่ยวข้องกับจิตที่มันไม่ปล่อยวางหมดเลย ก็คือความคิดของเรานั่นแหละ ถ้าจะสรุปง่ายๆ ก็คือความคิดของเราที่เข้าไปยึดเข้าไปหลง เอาตัวเราเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะและการที่เราจะปล่อยวางได้แน่นอนค่ะ ในช่วงการฝึกใหม่ๆ เราต้องกลับมาอยู่ตัวเองนะคะ มาอยู่กับธรรมชาติค่ะ และวิธีการฝึกก็คือการฝึกแบบธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติที่ เบา นะคะ เบาสบายสบายโล่งโปร่งนะคะ ทุกคนแค่ หายใจเข้าออกแบบผ่อนคลายเบาสบาย หายใจเข้าออกผ่อนคลายเบาสบาย อยู่กับลมหายใจเข้าออก นะแค่นี้เองค่ะนะคะความว่างสงบก็กลับมาแล้วและเราฝึกแบบเนี้ยให้เป็นอัตโนมัติ แบบธรรมชาติอยู่กับความว่างนะคะจากการคิดนะคะและนะคะมีสติกำหนดรู้อยู่กับลมแค่นั้นเองนะคะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนที่คิดไม่หยุดไม่หย่อนต้องใช้สติกำหนด รู้ลมรู้ร่างกายรู้อยู่ภายในค่ะมันจะหยุดความคิดของเราและเราก็จะเห็นความว่างที่สงบสันติเบิกบานนี่แหละคือความว่างที่ทุกคนสามารถฝึกได้ฝึกมันบ่อยๆอยู่กับความว่างบ่อยๆจนมันเกิดอัตโนมัติเกิดความเคยชินค่ะและเราจะเข้าถึงผู้รู้และ พุทธะในอนาคตเองฝึกมันให้เกิดความชำนาญนะคะและการฝึกค่ะเราก็ต้องเข้าไปรับรู้สภาวะนั้นค่ะที่มันโล่งโปร่งเย็นนั่นก็คือนะคะช่วงที่เราว่างโล่งโปร่งเราก็เข้าไปรับรู้สภาวะความว่างโล่งโปร่งเย็นสบายนะคะทุกคนลองไปฝึกดูนะคะหายใจเข้าลึก ยาวนะคะช่วงแรกๆให้เราฝึกแบบหยาบแบบนี้ก่อนจนกว่าสติเราจะตั้งมั่นฝึกวันละเล็กวันละน้อยอยู่กับสภาวะ นะคะรู้ลมอยู่สภาวะนะคะของความสงบนิ่งนั่นเองนะคะ การที่จิตเราค่ะหยุดความคิดได้ตรงนี้มันคือการที่จิตเราค่ะเป็นอิสระเข้าสู่สภาวะความว่างและความว่างตัวเนี้ย เป็นความว่างที่อยู่ในสนามพลังงาน นะคะเป็นความว่างที่นะคะเข้าไปสู่สนามของควอนตัมฟิสิกส์และ เวลาเราเข้าไปสู่ความว่างตรงนี้เนี่ยแหละ เรากำลังจูนรับพลังงานสัญญาณอัจฉริยะหรือพลังงานแห่งจักรวาลพลังงานด้านดีๆสิ่งที่เราต้องการเข้ามาสร้างผลลัพธ์สร้างความสำเร็จให้เราในรูปแบบของไอเดียความคิดสร้างสรรค์รวมถึงดึงดูดผู้คนดีๆเข้ามาในชีวิตของเราและวิธีการฝึกนะคะหัวใจสำคัญคือนะคะทุกศาสตร์นะคะจะสอนเหมือนกันก็คือต้องทำให้จิตเราผ่อนคลายเบาสบายก่อน ผ่อนคลายเบาสบายนะคะนั่นก็คือนะคะให้ระลึกรู้อยู่กับลมก่อนนะคะเพื่ออะไรเพื่อดึงสติเรามาอยู่กับปัจจุบันก่อนนะคะให้ทุกคนหายใจเข้า ลึกยาวค้างไว้และก็หายใจออกนะคะดึงสติมาอยู่กับปัจจุบันก่อนค่ะนะคะทำสัก5ครั้งเพื่อให้จิตเรานะคะสงบและอยู่กับปัจจุบันส่วนสมาธิจูนพลังจักรวาลค่ะ นะคะ เมื่อจิตเราสงบแล้วค่ะ ให้เรารู้สึกไปตามจักระการจูนพลังจักรวาลนะคะ จะจูน2อย่างคือจูนภายในของเรา เพราะร่างกายเราก็เป็นส่วนหนึ่งของพลังจักรวาลจะมีสูญญากาศนะคะ อากาศธาตุค่ะอยู่ทั่วทุกนะคะ ส่วนของร่างกาย ฉะนั้นค่ะ ข้อแรกนะคะ เมื่อจิตเราผ่อนคลายเบาแล้วนะคะ ให้เราทำสมาธิจูนไปที่ภายในร่างกายเราก็คือจักระทั้ง7ค่ะ ตั้งแต่จักระที่1นะคะ โดยการจูนในที่นี้ก็คือการรู้สึก ไปที่จัก แต่จักระที่1ค่ะ ให้เราหลับตานะคะ และก็ระลึกรู้สึกอยู่ที่จักระที่1นะคะ 5 นาทีและขยับมารู้สึกที่จักระที่2 จักระที่2ก็คือบริเวณนะคะ โดยรอบสะดือเราค่ะนะคะ รู้สึกไปที่จักระที่2นะคะ และก็ขยับมาจักระที่3บริเวณลิ้นปี่นะคะ ให้รู้สึกไปที่จักระที่3ค่ะ และขยับมารู้สึกที่จักระที่4บริเวณทรวงอกนะคะ หลับตาและก็รู้สึกนะคะ การรู้สึกนี่แหละเรียกว่าการจูนพลังงานจักรวาลผ่านร่างกายเราค่ะ และเราก็ ขยับมาที่จักระที่ต่อมาคือจักระที่5บริเวณคอค่ะ ก็ให้ระลึกรู้สึกอยู่ที่จักระที่บริเวณคอ5นาทีนะคะ ระลึกรู้ในแต่ละจักระค่ะ นาทีจนมาถึงจักระที่6บริเวณกลางหน้าผากนะระหว่างคิ้วก็ให้จูนรับรู้นะคะอยู่ที่กลางหน้าผากอีก5นาทีนะคะและก็ขยับ ขึ้นมาที่นะคะกลางศีรษะนะคะก็ให้สัมผัสนะคะรับรู้นะคะด้วยการกำหนดสตินะคะกำหนดสติรับรู้พลังงานนะคะที่กลางรับนะคะกลางศีรษะค่ะนะทั้งหมด7จักระนะคะให้เรากำหนดสติ รับรู้ไปที่จักระนะคะเป็นการรับรู้พลังงานความรู้สึก ตั้งแต่จักระที่1จนถึงจักระที่7เราฝึกแบบเนี้ยนะคะ30นาทีนะคะ ไปเป็นรอบค่ะนะคะพอนะคะครบรอบที่1จักระที่7แล้วก็ขยับลงมาจักระ ที่6นะคะและก็มา5 4 3 2 ไปเรื่อยๆค่ะ 30 นาทีค่ะนะคะ หลังจากนั้นค่ะนะคะ นี่คือการฝึกรอบที่1นะคะ 30 นาทีนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ฝึกรอบที่2นะคะ ฝึกรอบที่2 วางนะคะ วางความรู้สึกค่ะ อยู่ที่จักระใดจักระหนึ่งนะคะยกตัวอย่างวางความรู้สึกอยู่ที่จักระที่4นะคะ ก็ให้กำหนดสติระลึกรู้สึกอยู่ที่จักระที่4ค่ะ หลับตาและกำหนดสติรับรู้อยู่ที่จักระที่4นะคะ นี่ก็คือการฝึกสมาธิจักระแต่เป็นการฝึกสมาธิรับรู้พลังงานค่ะ พลังงานตัวนี้เนี่ยแหละที่เรียกว่าจูนพลังจักรวาล เพราะพลังจักรวาลคือสภาวะความว่างสูญญากาศ ฉะนั้นให้เราจูนพลังจักรวาลบริเวณที่จักระที่4คือทรวงอกเราจูนสภาวะความว่าง ช่วงที่เราสัมผัสรู้ที่จักระที่4ให้เราดูและเห็น ดูและเห็นไปที่บริเวณจักระที่4 เห็นพลังงาน เห็นนะคะ การสั่นสะเทือนของพลังงานที่มันนะคะ มันรู้สึกแบบไหนให้เราดูและรู้อยู่ที่นี่ไปเรื่อยๆค่ะ ดูและรู้อยู่ที่จักระที่4ไปเรื่อยๆนะคะ และหลังจากนั้นค่ะ ให้เราดูไปทั่วร่างกายเรา ทั่วร่างกาย ดูและรู้ไปทั่วร่างกายนะคะ และดูและรู้ถึงความว่างโล่งโปร่งนะคะ ความว่างโล่งโปร่งที่ปราศจากความคิด ปราศจากการปรุงแต่งค่ะนะคะ กรณีที่เราฝึกแบบนี้นะคะ เราจะเห็นและรู้ถึงสภาวะความว่างโล่งโปร่งนี่แหละคือเรากำลังจูนพลังงานจักรวาลสูญญากาศหรืออากาศธาตุค่ะ ก็คือความว่างเป็นสมาธิศาสตร์จูนพลังจักรวาลตามจักระนะคะ และวางฐานที่จักระที่4 จักระที่3 หรือจักระไหนก็ได้ที่เราสงบนิ่งอยู่ที่ฐานเดียวนะคะ เป็นการฝึกนะคะ รอบแรกเราจะฝึกเดินจักระทั้งหมด7จักระ ส่วนรอบที่2จะเป็นการฝึกนะคะ เป็นการฝึกวางนะคะ วางนะคะ วางตัวสติรู้อยู่ที่จักระเดียวที่เราเลือกนะคะคือเราเลือกที่จักระไหนก็ได้ อาจารย์ยกตัวอย่างก็คือจักระที่4 เรานะคะกำหนดสติรู้อยู่ที่จักระที่4นะคะ และเราก็เข้าไปดูและเห็นก็คือการหลับตานะคะ หลับตาและก็ใช้ตาในค่ะ ไปดูและเห็นอยู่ที่จักระที่4 สงบนิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ สงบนิ่งไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงที่เราดูและเห็นอยู่ที่จักระที่4เนี่ย ตาในของเราค่ะนะคะ ก็มองกว้างๆทั่วร่างกาย และมองไปที่ความคิดจิตใจมีไหม ถ้าจิตใจสงบนิ่งโล่งโปร่งนั่นแหละคือเรากำลังเข้าไปที่สนามพลังงานแห่งจักรวาลแล้วนะคะ เมื่อไหร่ที่เราเข้าไปเห็นความว่างสงบสันตินะคะ โล่งโปร่ง ตรงนี้เนี่ยแหละเรียกว่าสนามพลังจักรวาล คือสนามสูญญากาศหรือสนาม 5D คือสิ่งเดียวกันค่ะนะคะ นี่ก็คือการฝึกสมาธิจูนพลังจักรวาล เมื่อเราฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เกิดสภาวะสุขจากข้างในอิ่มเอิบเบิกบานนะคะ และเมื่อเราฝึกเรื่อยๆค่ะ นะคะ เราฝึกไปเรื่อยๆ เราก็จะเห็นแสงบ้างนะคะ เห็นแสง เห็นนิมิตต่างๆนะคะ เราก็แค่ดูและรู้แค่นั้นเองนะคะ เมื่อเราฝึกเสร็จนะคะ หลังจากเราฝึกเสร็จแล้วเราถอนออกมาค่ะ ให้เราส่งพลังความรักค่ะ เพราะศาสตร์สมาธิจูนพลังจักรวาลจะเป็นการส่งพลังความรัก ความเมตตาให้กับเซลล์เราทุกเซลล์ ให้เราเดินจักระอีกรอบหนึ่งก็คือรู้สึกไปที่จักระที่1ขึ้นไปที่จักระที่7นะคะ และก็ส่งพลังความรักความเมตตาให้กับเซลล์ ก็คือการรู้สึกนะคะ รู้สึกถึงความรัก รู้สึกถึงการขอบคุณเซลล์ร่างกายทั่วร่างกายนะคะ เป็นการปิดท้ายและนะคะ ปิดท้ายด้วยการอธิษฐานจิตนะคะ อธิษฐานจิตในสิ่งที่เรา นะคะ ในสิ่งที่เราต้องการให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นกับเรา นี่คือศาสตร์ของนะคะ สมาธิจูนพลังจักรวาล สมาธิของตะวันตกค่ะ เป็นการปิดท้ายด้วยการอธิษฐานจิต ส่งพลังความรัก ส่ง จินตนาการนะคะ เป้าหมายความฝันที่เราต้องการค่ะ สิ่งนี้เนี่ยแหละที่เรียกว่าพลังจักรวาลซ้ำสร้างความสำเร็จนะคะ จูนสิ่งดีๆให้กับเราให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น และอาจารย์เองก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้พลังจักรวาลสร้างผลลัพธ์ให้กับตัวเอง แต่อดีตจนปัจจุบันค่ะ เพื่อให้งานสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการให้มันสำเร็จค่ะนะคะ ทุกคนลองไปใช้นะคะ 3 ข้อนี้คือทำให้ผ่อนคลายก่อนและรู้สึกไปตามจักระนะคะ ข้อที่2คือรู้สึกไปตามจักระนะคะ ส่วนข้อที่3นะคะ ก็คือการวางฐานไว้ที่จักระที่4 จักระที่3 หรือจักระไหนก็ได้ที่เราถูกจริตกับเราค่ะ ก็นะคะ ให้เราฝึกนะคะ กำหนดสติรู้สึกอยู่ที่จิตนะคะ รู้สึกไปเรื่อยๆจนจิตเรามันสงบนิ่ง เมื่อสงบนิ่ง เราเห็นสภาวะความว่างโล่งโปร่ง ให้เราเข้าไปดูสภาวะความว่างโล่งโปร่งนั้นค่ะ สภาวะความว่างโล่งโปร่งนั้นคือการที่เราเข้าไปจูน ไปรับรู้พลังจักรวาล หรือสนามพลังงานดึงดูดนะคะ เราเข้าไปดูไปรู้ตรงนั้นนะคะ มันจะเกิดสภาวะความสุข สภาวะอิ่มเอิบเบิกบานจากภายใน และนะคะเราก็จะสัมผัสเห็นเป็นแสงมั่งนิมิตต่างๆบ้าง เราก็แค่ดูและรู้นะคะ นี่ก็คือสมาธิจูนพลังจักรวาลที่ทุกคนสามารถฝึกได้นะคะ และก็อย่าลืมปิดท้ายนะคะ ส่งพลังความรักความเมตตาอธิษฐานจิตในเรื่องงานในปี 2567 ที่เราอยากให้มันสำเร็จปิดท้ายเสมอค่ะนะคะ ช่วงที่เราอธิษฐานจิตให้จิตเรายังคงอยู่ในสภาวะความว่างโล่งโปร่งอยู่นะคะ ก็คือสติเรายังคงกำหนดอยู่ที่ฐานอยู่และให้เราอธิษฐานนะคะ ช่วงขณะที่กำหนดสติอยู่ที่ฐานเราอยู่นะคะ การอธิษฐานจิตนะคะ เราอาจจะคิดก็ได้ พูดก็ได้ได้หมดเลยนะคะ นี่ก็คือการแบ่งปันวิธีการฝึกสมาธิจูนพลังจักรวาลเนรมิตชีวิตให้เราประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราปรารถนาในทางโลกค่ะนะคะ นี่ก็คือสมาธิศาสตร์สร้างผลลัพธ์ในชีวิตให้กับเราเนรมิตโดยทุกคนก็สามารถฝึกได้เป็นศาสตร์ที่เป็นยอดนิยมที่กำลังฝึกกันอยู่ณปัจจุบันนะคะ เพราะศาสตร์เนี้ยจะเป็นศาสตร์นะคะ นำสมาธิเข้ามาเกี่ยวข้องและจักระเข้ามานะคะ และก็ยังเป็นสมาธิแบบวิปัสสนาของไทยเราเข้ามาเกี่ยวข้อง ฝึกแบบนะคะตะวันตกได้ของพุทธเราไปด้วยก็คือสมถะนะคะ การที่จิตเรากำหนดอยู่ที่ฐานคือฐานที่4คือจักระนะคะ มันก็คือการวางจิตเราเข้าสู่สมถะ และช่วงที่เรากำลังดูนะคะ และเห็นนะคะ สภาวะในร่างกายเราสภาวะความ สภาวะนะคะในความว่างนั่นก็คือการฝึกวิปัสสนานะคะ เรานะคะสามารถนำศาสตร์ตะวันตกค่ะมาบูรณาการกับศาสตร์ไทยเราได้ค่ะนะคะ มันต่างกันแค่การจูนนะคะ ของตะวันตกจะเป็นการจูนพลังงานตามจักระของไทยพุทธเรานะคะ ก็มีวิปัสสนาหลากหลายรูปแบบนะคะ สิ่งสำคัญสิ่งที่เหมือนกันคือใช้สติเหมือนกันนะคะ เพราะตัวสติเนี่ยแหละมันจะทำให้เราค่ะเข้าไปสู่ความว่างได้ และความว่างตัวนี้เนี่ยแหละ มันเป็นความว่างโดยธรรมชาติที่เรียกว่าพลังจักรวาลนะคะ ที่เรียกว่าควอนตัมฟิสิกส์ที่เรียกว่าพลังงานนะคะ หรือเรียกว่าธาตุรู้ หรือเรียกว่าพุทธะนะ ชื่อในแต่ละศาสตร์ในแต่ละวัฒนธรรมหรือศาสนาอาจจะเรียกชื่อที่แตกต่างกัน แต่แท้จริงมันก็คือธรรมชาติที่ นะคะ ฝึกแล้วเจอเหมือนกันทุกศาสตร์ ฝึกก็เพื่อให้จิตเราสงบ จิตเราที่หยุดคิดนั่นเองนะคะ และเมื่อจิตเราหยุดคิดนะคะ ก็ส่งผลด้านอะไร ส่งผลไอเดียความคิดสร้างสรรค์ทำให้เราเห็นโอกาส ทำให้เราค่ะนะคะ มีมันสมองไปคิดเรื่องงาน ไปคิดโฟกัสสร้างผลสำเร็จนะคะให้กับชีวิตเราได้นะคะนี่ก็คือสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะ ที่อาจารย์นำมาแบ่งปันนะคะ ศาสตร์พลังจักรวาลเนรมิตชีวิตที่ทุกคนก็สามารถทำได้นะคะ เป็นศาสตร์ตะวันตกที่กำลังนิยมอยู่ค่ะนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ร่วมกันแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนะคะ สวัสดีค่ะ